จะเป็นยังไงถ้าเผื่อว่าผมเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ และเริ่มกันเลยครับผม ภายในวันที่หนึ่งวันที่เราได้เกิดมาลืมตาดูโลกนะครับ ซึ่งก็บอกไว้เลยนะว่ามัน lag มากๆ โอ้โห ปรับ setting ก่อนแป๊บนึงอ่าแบบนี้สิค่อยดีขึ้นหน่อย โอเค อย่างแรกสำหรับการเอาชีวิตรอดก็ต้องตัดไม้อะนะ แต่ระหว่างทางที่ผมกำลังตัดไม้อยู่เนี่ย ทุกคนก็อย่าลืมตัดปุ่ม Subscribe และตัดปุ่มไลค์ด้วยนะครับ มันจะช่วยผมได้มากๆเลย เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นเราก็จะ craft มาเป็นบล็อกไม้นะครับ แล้วเราก็จะ craft เป็นโต๊ะ crafting table กันต่อเลยนะครับผม ไหนดูซิโอเค ที่ขุดไม้สวยเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็พยายามลงลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อไปเอาหินเพื่อเอาไปทำที่ขุดหินนะครับ แล้วก็ furnace นั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการเอาชีวิตรอดนะครับผม ขุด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 เจอแล้วนะครับผมหิน เอาละรีบๆแล้ว แล้วผมก็หวังอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือผมหวังเหล็กนะ เหล็กเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการเอาชีวิตรอดนะครับผม แล้วผมก็ขึ้นมาด้านบนเพื่อมา craft ที่ขุดหินนะครับ แทนที่ขุดไม้นั่นเอง เพราะที่ขุดไม้มันกากมากๆเลยครับ แล้วผมก็ลงมาขุดหินกันยาวๆเลยนะครับผม อุ้ยเจอถ่านซะด้วยแบบนี้ต้องรีบขุดซะแล้ว หลังจากขุดเสร็จผมก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ เพื่อที่ผมจะได้เอามาทำเป็นขวานหินแล้วก็ furnace นะครับผม หลังจากนั้นผมก็ขุดโต๊ะ crafting table นะครับ แล้วผมก็จะไปขุดไม้หาไม้กันเลยนะครับผมคำคมเสียวๆสักอันแล้วกัน ตัดไม้ได้แต่ตัดใจจากเธอมันไม่ได้วะสักพักผมก็ไปเจอถ้ำนะครับผมผมก็เลยลงไปด้านล่างนะ เตรียม torch ไว้ด้วย เดี๋ยวมันมืดเกินไป แล้วผมก็พยายามลงไปด้านล่างนะครับผม คือเป็นแบบช่องแคบมากนะ ก็น่ากลัวอยู่หน่อยๆแหละ แล้วก็ลงไป โอ้โหเอาสวยดิ เจอถ่านแบบนี้ เฮ้ย หลังขุดเสร็จผมก็เดินมาต่อนะครับ โอ้โห มันเป็นแบบทางแบบโคตรแคบเลยอะ โห น่ากลัวจะ และผมก็ได้ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งผมขุดแล้วมันก็เจอน้ำแบบนี้เลย ว้าว น้ำแร่ โอ้โห ลองขึ้นไปหน่อยสิ อื้อหือ เหมือนหายใจจะไม่ออกเลย ซึ่งใช่ครับ ผมกำลังจะจมน้ำ แต่โชคดีที่ผมเจอช่องว่าง ค่อยยังชั่วหน่อย เลยรอดมาได้ โชคดีไป ซึ่งหลังจากผมงมหาอยู่สักพัก ผมก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ อ่า แล้วก็นี่นะครับ คือไอ้ที่ผมงมหานะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันเถอะครับ ซึ่งผมก็พยายามขุดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายผมก็ขึ้นมาได้ครับผม เฮ้ย อีกนานไหมเนี่ย เอ้ย เจอแล้ว ทางออก โอ้โห สู่อิสรภาพ เออแล้วพระอาทิตย์กำลังตกดินแบบนี้ซะด้วย ว้าว พระอาทิตย์สวยมากเลย เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆดีกว่า ซึ่งผมว่าก็เหมาะแต่การจบ อี พี ที่หนึ่งของ minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ บายครับผม